เพอร์ซี่ แจ็กสัน กับสายฟ้าที่หายไป ให้เสียงโดย ฝนไหม้ บทที่หก ผมกลายเป็นเจ้าแห่งห้องน้ำ หลังจากผมเริ่มยอมรับได้ว่าครูสอนภาษาละตินของผมเป็นม้า เราก็เดินไปสำรวจพื้นที่กัน เราเดินผ่านหลุมทรายที่เป็นสนามวอลเลย์บอล มีเด็กหลายคนที่อยู่ตรงนั้น บางคนชี้มาที่เขามิโนทอร์ในมือของผม และพูดว่า คนนั้นไง สมาชิกส่วนใหญ่ในค่ายแห่งนี้มีอายุมากกว่าผม แซเทอร์หลายตนก็ตัวใหญ่กว่าโกรเวอร์ ทุกตนกำลังวิ่งเหยาะๆอยู่ในเสื้อยืดสีส้มที่เขียนว่า Camp Half-Blood ผมหันกลับไปมองบ้านที่ผมเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่ บ้านหลังใหญ่กว่าที่ผมคิดเอาไว้ มันเป็นอาคารสี่ชั้นสีฟ้า ทาขอบสีขาว ดูไปดูมาก็คล้ายกับรีสอร์ทหรูหราริมทะเล ผมกำลังมองกังหันลมรูปนกอินทรีบนหลังคา แต่แล้วก็เหลือบเห็นเงาร่างหนึ่งตรงหน้าในห้องใต้หลังคานั้น มีอะไรบางอย่างกำลังขยับผ้าม่าน แวบหนึ่งที่ผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกใครจับตาดูอยู่ มีอะไรเหรอ ไครอนถาม เขามองตามนิ้วของผมที่ชี้ไป แล้วรอยยิ้มของเขาก็ค่อยๆจางหายไป ก็แค่ห้องใต้หลังคานี่ บนนั้นมีใครอยู่หรือเปล่าครับ ไม่มี เขาพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ไม่มีใครทั้งนั้น ผมรู้ว่าเขาไม่ได้โกหก แต่ผมก็ยังรู้สึกได้ว่ามันเหมือนมีใครขยับผ้าม่านนั้น มานี่สิเพอร์ซี่ น้ำเสียงที่อ่อนโยนของเขาคราวนี้เริ่มจริงจังขึ้น มีอะไรให้เธอดูอีกตั้งมากมายในค่ายนี้ พวกเรากำลังเดินอยู่ในไร่สตรอเบอรี่ ชาวค่ายหลายคนกำลังเดินเก็บลูกเบอร์รี่ ไครอนเล่าให้ผมฟังว่าคุณดี มีอิทธิพลต่อผลไม้เหล่านี้อย่างมาก พวกมันเจริญเติบโตได้ดีเมื่อเขาอยู่ใกล้ๆ เมื่อเราเดินมาได้สักพัก ผมก็รู้สึกสงสัยว่าโกรเวอร์จะยังโดนคุณดีอบรมอยู่ในบ้านหลังนั้นหรือเปล่า โกรเวอร์คงจะไม่โดนทำโทษหนักใช่ไหมครับ ผมถามไครอน คือว่าเขาเป็นผู้ดูแลที่ดีใช้ได้จริงๆนะครับ เฮ้อ ไครอนถอนหายใจ โกรเวอร์มีความฝันอันยิ่งใหญ่นะเพอร์ซี่ บางทีอาจจะยิ่งใหญ่จนไม่สามารถเป็นไปได้ และเพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายนั้น เขาต้องแสดงความกล้าหาญอันยิ่งยวดออกมา โดยการทำหน้าที่ของผู้ดูแลให้สำเร็จ แต่เขาก็ทำสำเร็จแล้วนี่ครับ ฉันอาจเห็นด้วยกับเธอ แต่ฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสิน มันเป็นหน้าที่ของเรโอนิซุสกับสภาอาวุโสต่างหาก ฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่มองว่าโกรเวอร์ทำหน้าที่ได้สำเร็จนะสิ เพราะถึงยังไงโกรเวอร์ก็คลาดกับเธอที่นิวยอร์ก และยังมีโชคชะตาอันเลวร้ายที่แม่ของเธอต้องเจออีก รวมถึงการที่เขาสลบไม่ได้สติ ตอนที่เธอลากเขาข้ามเขตแดนเข้ามาด้วยแล้ว สภาอาจกังขาว่าสิ่งเหล่านี้แสดงถึงความกล้าหาญของโกรเวอร์หรือไม่ ผมอยากจะโต้แย้ง เพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของโกรเวอร์ แถมผมยังรู้สึกผิดเอามากๆ เพราะถ้าผมไม่หนีจากโกรเวอร์ไปตอนที่อยู่สถานีรถบัสละก็ เขาก็อาจจะไม่ต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้ก็เป็นไปได้ แต่โกรเวอร์จะได้รับโอกาสที่สองใช่ไหมครับ ไครอนชะงัก ฉันเกรงว่านั่นจะเป็นโอกาสครั้งที่สองของเขาแล้วนะสิ สภาไม่ได้อยากจะให้โอกาสครั้งที่สองแก่เขาเร็วนักหรอก หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมาห้าปีก่อน โอลิมปัสรู้ดีว่าตอนนั้นฉันแนะนำให้เขารอนานกว่านี้ ก่อนที่จะลองดูอีกครั้ง เพราะเขายังดูเด็กมาก ตอนนี้โกรเวอร์อายุเท่าไหร่แล้วครับ ยี่สิบแปด ปี อะไรนะ แล้วเขายังอยู่เกรดหกอีกเหรอครับ พวกแซเทอร์จะโตช้ากว่ามนุษย์ครึ่งหนึ่งนะเพอร์ซี่ หกปีที่ผ่านมาโกรเวอร์อยู่ในวัยที่เทียบเท่ากับมนุษย์วัยประถมมัธยมเท่านั้น นั่นฟังดูแย่จังเลยนะครับ ก็อาจจะไครอนเห็นด้วย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม โกรเวอร์มีพัฒนาการที่ช้ากว่าแซเทอร์ทั่วๆไป และยังไม่สำเร็จเวทมนต์ของป่าอีกด้วย เขารีบร้อนที่จะทำตามความฝันของตัวเองมากเกินไป บางทีเขาอาจจะต้องถูกส่งไปทำหน้าที่อย่างอื่นแทน ไม่ยุติธรรมเลย ผมพูด ครั้งแรกมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ มันเลวร้ายมากเลยเหรอ ไปกันต่อเถอะ ผมที่ยังไม่อยากเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เพราะรู้สึกแปลกๆที่เวลาไครอนพูดถึงชะตากรรมของแม่ผม เขาพูดราวกับพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าตาย และแล้วความคิด หรืออาจจะเป็นความหวังเล็กๆของผม ก็เริ่มลุกโชนขึ้นในหัวของผม ไครอน ผมเรียก ถ้าเทพเจ้าบนเขาโอลิมปัสมีจริง แล้วยังไงหรือเด็กน้อย หมายความว่านรกใต้พิภพหรือโลกหลังความตายก็ต้องมีอยู่จริงด้วยใช่หรือเปล่าครับ สีหน้าของไครอนเริ่มเคร่งเครียด ถูกต้องแล้ว เขาตอบและเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนพยายามคิดคำอธิบายที่เหมาะสม มันมีสถานที่ซึ่งดวงวิญญาณจะไปหลังจากที่พวกเขาตาย แต่สำหรับตอนนี้ก่อนที่เราจะรู้อะไรมากกว่านี้ ฉันอยากให้เธอหยุดคิดเรื่องนี้ซะก่อน หมายความว่าไงครับ ที่จนกว่าว่าเราจะรู้อะไรมากไปกว่านี้ มานี่สิเพอร์ซี่ ฉันจะพาเธอไปดูป่า เมื่อขยับเข้าไปใกล้ ผมเพิ่งสังเกตว่าด้านหน้าของผมมีป่าขนาดใหญ่โตและกว้างขวาง มันกินเนื้อที่หนึ่งในสี่ของหุบเขาเลยทีเดียว มีทั้งต้นไม้สูงใหญ่ เป็นป่าที่ดูเหมือนไม่มีใครเคยลุกล้ำเข้ามาก่อนเลย ตอนนี้ป่าแน่นขนาดไปหมด ไครอนเริ่มพูดต่อ เกมชิงธงจะมีขึ้นในวันศุกร์ เธอคงยังไม่มีดาบและโล่ของตัวเอง งั้นไว้เราค่อยไปดูคลังแสงกันทีหลังก็แล้วกัน ผมอยากจะถามไครอนกลับไปว่า ค่ายฤดูร้อนอะไรกันที่มีคลังแสงด้วย แต่มันมีเรื่องชวนให้สงสัยมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราทั้งคู่เลยออกเดินต่อ แล้วผมก็ได้เห็นสนามยิงธนู ทะเลสาบสำหรับล่องเรือแคนู คอกม้า อัศจรรย์สำหรับร้องเพลง และสนามกีฬาที่ไครอนบอกว่าเป็นสถานที่จัดการแข่งขันประลองดาบและหอก ไครอนชี้ไปที่ลานกลางแจ้ง ซึ่งมีเสาหินแบบกรีกล้อมรอบอยู่บนเนินเขาที่มองไปแล้วเห็นทะเล และสุดท้ายเขาก็พาผมไปดูบ้านพัก ซึ่งทั้งหมดมีด้วยกัน สิบสอง หลัง มันตั้งอยู่ริมทะเลสาบในป่า บ้านพักถูกจัดเรียงเป็นรูปตัวยู สองหลังอยู่ตรงตำแหน่งฐานตัวยู แถวทั้งสองจัดเรียงด้วยบ้านฝั่งละห้าหลัง บ้านแต่ละหลังดูไม่เหมือนกันเลยแม้แต่น้อย บ้านหมายเลขเก้ามีปล่องควันขนาดใหญ่คล้ายกับโรงงานเล็กๆ บ้านหมายเลขสี่มีเถามะเขือเทศขึ้นบนกำแพงและหลังคามุงด้วยหญ้า บ้านหมายเลขเจ็ดดูเหมือนจะทำจากทองคำ บ้านทุกหลังหันหน้าเข้าหาพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งมีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอล ตกแต่งด้วยรูปปั้นกรีก น้ำพุ แปลงดอกไม้ และมีแป้นบาสเกตบอลอยู่ด้วย กลางสนามมีที่ตั้งเตาไฟหิน แม้มันจะเป็นยามบ่ายที่อากาศอบอุ่น แต่เตากลับยังคงมีควันคุกรุ่นอยู่ บ้านพักคู่ที่อยู่ตรงหัวสนามฟุตบอล ซึ่งก็คือหมายเลขหนึ่งและสอง ดูไปแล้วคล้ายที่บรรจุศพ มันดูคล้ายโลงหินอ่อนสีขาวหลังใหญ่ ซึ่งมีเสาหินตั้งอยู่ข้างหน้า บ้านพักหมายเลขหนึ่งมีขนาดใหญ่โตที่สุดในบรรดาบ้านทั้งสิบสองหลัง ประตูทำมาจากสำริดขัดมันเงางามเปล่งปลั่ง ประตูทำจากสำริดขัดมันเงางามเปล่งแสงแวววาว ราวกับเป็นภาพโฮโลแกรม เมื่อมองดูจากมุมที่แตกต่างกัน ก็จะเห็นว่ามันเป็นแสงวูบวาบเหมือนของสายฟ้า บ้านพักหมายเลขสองดูสง่างามมากกว่า บนเสาหินที่เพรียวบางกว่านั้น คล้องไว้ด้วยผลทับทิมและมาลัยดอกไม้ บนกำแพงสลักเป็นรูปนกยูง ซุดกับเฮราเหรอครับ ผมเดา ถูกต้อง บ้านของพวกเขาดูเหมือนไม่มีคนอยู่นี่ครับ บ้านพักหลายหลังก็ไม่มีคนอยู่ มันเป็นความจริง ไม่เคยมีใครเข้าพักในบ้านหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองเลย ถ้าอย่างนั้นบ้านแต่ละหลังก็มีเทพเจ้าที่แตกต่างกัน บ้านสิบสองหลังสำหรับเทพสิบสององค์บนเขาโอลิมปัส แต่ทำไมบางหลังถึงว่างเปล่าล่ะ ผมหยุดเท้าลงที่หน้าบ้านหลังแรกทางซ้ายมือ ซึ่งก็คือบ้านหมายเลขสาม มันไม่สูงและไม่โออาเหมือนกับบ้านหมายเลขหนึ่ง แต่ยาวกว่า เพดานต่ำกว่า และดูแข็งแรงกว่า ผนังด้านนอกเป็นหินสีเทาขรุขระ ซึ่งฝังไว้ด้วยเปลือกหอยและปะการัง ราวกับผนังนี้ทำจากพื้นใต้มหาสมุทร ผมแอบมองเข้าไปในประตูที่แง้มอยู่ โอ้ เป็นฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะ ไครอนพูดกับผม ก่อนที่เขาจะดึงผมกลับมา ผมก็ได้กลิ่นเกลือมาจากในตัวบ้าน เหมือนกับกลิ่นที่อยู่ในสายลมของมอนทอก ผนังในบ้านส่องประกาย เหมือนกับเปลือกหอยเป๋าฮือ มีเตียงนอนอยู่หกเตียง ซึ่งคลุมไว้ด้วยผ้าไหม ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเคยมีคนนอนอยู่ในนี้ สถานที่นี้ให้ความรู้สึกเศร้าสร้อย และเปลี่ยวเหงา ผมดีใจที่ไครอนวางมือบนหัวไหล่ของผมและพูดต่อว่า ไปกันต่อเถอะเพอร์ซี่ บ้านหลังอื่นๆเต็มไปด้วยชาวค่าย บ้านหมายเลขห้าทาสีแดงสว่างโร่ เป็นการทาสีที่แสบสันจริงๆ หลังคามีการตรึงลวดหนาม หัวหมูป่าสตัฟถูกแขวนไว้อยู่เหนือประตูบ้าน มองไปในบ้านผมก็เห็นเด็กที่ท่าทางโหดเหี้ยมหลายคน เด็กผู้หญิงที่เสียงดังที่สุดดูเหมือนจะอายุแค่ สิบสาม หรือ สิบสี่ ปีเท่านั้น เธอจ้องมาที่ผมพร้อมกับแสยะยิ้มอันแสนร้ายกาจมาให้ เธอทำให้ผมนึกถึงแนนซี่โบโบฟิต แต่สาวชาวค่ายคนนี้ตัวใหญ่และดูโหดกว่า เด็กสาวผมบลอนด์ที่ผมเจอตรงหน้าบ้านหลังใหญ่ กำลังอ่านหนังสืออยู่หน้าบ้านพักหลังสุดท้ายทางซ้ายมือ บ้านพักหมายเลขสิบเอ็ด เมื่อเดินเข้าไปหาเธอ เธอทำสายตาเหมือนกับเธอยังนึกถึงภาพตอนที่ผมนอนน้ำลายไหลอยู่ ผมพยายามดูว่าเธออ่านหนังสืออะไร แต่ผมอ่านหน้าปกไม่ออก ผมนึกว่าโรคดิสเล็กเซียของผมจะออกอาการอีกแล้ว แต่แล้วก็เห็นว่าปกมันไม่ใช่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ แต่มันเป็นภาษากรีก แอนนาเบธ ไครอนพูด ฉันมีสอนวิชายิงธนูระดับสูงตอนบ่าย เธอช่วยดูแลเพอร์ซี่ต่อจากนี้ทีได้ไหม ได้ค่ะ บ้านพักหมายเลขสิบเอ็ด ไครอนบอกผม พร้อมกับชี้ไปที่ประตู ทำตัวตามสบายนะ ในบรรดาบ้านพักทั้งหมด บ้านหมายเลขสิบเอ็ด ดูเป็นเหมือนบ้านพักธรรมดามากที่สุด เหมือนอย่างค่ายฤดูร้อนทั่วไป เว้นเสียแต่ว่ามันค่อนข้างจะเก่าไปสักหน่อย ธรณีประตูสึกหมดแล้ว สีน้ำตาลบนผนังก็หลุดลอก เหนือประตูมีสัญลักษณ์รูปแท่งไม้มีปีก และมีงูพันอยู่ มันเรียกว่าคาดูเซียส ข้างในบ้านเต็มไปด้วย ข้างในบ้านเต็มไปด้วยเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง มันดูเหมือนโรงยิมที่กาชาดใช้จัดเป็นศูนย์ผู้อพยพไม่มีผิด ไครอนไม่ได้เดินเข้าไปในบ้าน เพราะประตูเตี้ยเกินไปสำหรับเขา แต่เมื่อสมาชิกชาวค่ายคนอื่นๆเห็นเขา ทุกคนต่างยืนตรงและโค้งคำนับด้วยความเคารพ ถ้าอย่างนั้น โชคดีนะเพอร์ซี่ ไว้เจอกันตอนอาหารเย็น ว่าไงล่ะ แอนนาเบธกระตุ้น เดินเข้าไปสิ เป็นเรื่องปกติที่ผมสะดุดธรณีประตูและทำให้ตัวเองขายหน้า ผมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักจากชาวค่าย แต่ไม่มีใครพูดอะไร แอนนาเบธประกาศว่า เพอร์ซี่ แจ็กสัน ยินดีต้อนรับสู่บ้านพักหมายเลขสิบเอ็ด เด็กประจำหรือว่ายังไม่ได้รับการประเมิน ใครบางคนถามขึ้น ผมไม่รู้จะตอบว่าอะไร แต่แล้วแอนนาเบธก็พูดว่า ยังไม่ได้รับการประเมิน ทุกคนส่งเสียงโห่ร้อง เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ดูมีอายุมากกว่าทุกคนก้าวออกมาข้างหน้า เอาละเอาละทุกคน พวกเราล้วนอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกันนั่นแหละ ขอต้อนรับนะ เพอร์ซี่ นายจับจองที่ว่างบนพื้นได้เลย ตรงไหนก็ได้ ผู้ชายคนนี้อายุราวสักสิบเก้าปี และเขาดูเท่ชะมัด เขาตัวสูง หุ่นล่ำ มีผมสั้นเกรียนสีทราย และมีรอยยิ้มที่เป็นมิตร เขาสวมเสื้อยืดรัดรูปสีส้ม รองเท้าแตะ และสร้อยคอหนังที่ร้อยลูกปัดดินเหนียวห้าสี และที่หน้าของเขามีรอยแผลเป็นลากจากใต้ตาขวาลงมาจนถึงขากรรไกรเป็นทางยาว มันเหมือนบาดแผลจากคมมีด นี่คือลุค แอนนาเบธพูด น้ำเสียงของเธอฟังดูแปลงๆ ผมหันหน้าไปดูและสาบานได้เลยว่าเห็นเธอหน้าแดง เมื่อเธอเห็นผมกำลังมองดูอยู่ เธอก็ปั้นหน้าเคร่งเครียดทันที เขาเป็นที่ปรึกษาของนายสำหรับตอนนี้ สำหรับตอนนี้เหรอ ผมถาม นายเป็นพวกที่ยังไม่ได้รับการประเมิน ลุคอธิบายอย่างใจเย็น พวกเขายังไม่รู้ว่าจะให้นายไปอยู่บ้านพักหลังไหน เพราะงั้นนายเลยต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน บ้านพักหมายเลขสิบเอ็ดมีไว้สำหรับเด็กใหม่ทุกคน รวมทั้งแขกอื่นๆ นี่เป็นธรรมชาติของเรา เฮอร์มิสเป็นเทพเจ้าของบ้านหลังนี้ เป็นเทพเจ้าแห่งการเดินทาง ผมมองดูพื้นที่เล็กๆบนพื้น ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะวางเพื่อแสดงอาณาเขตของตัวเอง ผมไม่มีสัมภาระ เสื้อผ้า ถุงนอน มีแค่เพียงเขาของมิโนทอร์เท่านั้น ตอนแรกผมคิดว่าจะวางมันเอาไว้ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮอร์มิสยังเป็นเทพเจ้าแห่งการขโมยอีกด้วย ผมมองไปรอบๆ ดูหน้าของบรรดาเด็กชาวค่าย บางคนหน้าบึ้ง บางคนทำหน้าสงสัย บางคนยิ้มกว้าง บางคนก็จ้องมองผมเหมือนรอโอกาสจะล้วงกระเป๋า ฉันจะต้องอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ผมถาม ถามดีๆ ลุคตอบ ก็จนกว่านายจะได้รับการประเมินน่ะสิ แล้วนั่นมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ล่ะ เด็กคนอื่นต่างพากันหัวเราะเมื่อได้ยินสิ่งที่ผมพูดออกมา มานี่สิ แอนนาเบธเรียก ฉันจะพานายไปดูสนามวอลเลย์บอล แต่ฉันไปดูมาแล้ว มาเถอะน่า เธอคว้าข้อมือของผมและลากผมออกไปข้างนอก ผมได้ยินเสียงเด็กๆในบ้านหมายเลขสิบเอ็ดหัวเราะอยู่ด้านหลัง เมื่อเราเดินพ้นมาได้สักหลายฟุต แอนนาเบธก็พูดว่า แจ็คสัน นายต้องทำให้ดีกว่านั้นนะ อะไรนะ เธอกรอกตาและบ่นกับตัวเองเบาๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายคือผู้ถูกเลือก เธอมีปัญหาอะไรกันแน่ ผมเริ่มฉุน สิ่งที่ฉันทำมีแค่ ฉันฆ่ามนุษย์กระทิง อย่าพูดแบบนั้นนะ แอนนาเบธบอก นายรู้ไหมว่ามีเด็กในค่ายกี่คน หวังจะได้มีโอกาสแบบนายบ้าง โอกาสที่จะได้โดนกระทิงฆ่าตายเนี่ยนะ โอกาสที่จะได้สู้กับมิโนทอร์ต่างหาก นายคิดว่าพวกเราฝึกฝนตัวเองไปเพื่ออะไรกันล่ะ ผมส่ายหัว ฟังนะ ถ้าไอตัวที่ฉันสู้ด้วยตอนนั้น เป็นมิโนทอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในตำนาน มันก็ควรจะตายไปตั้งแต่ร้อยปีพันปีแล้วไม่ใช่เหรอ ตั้งแต่ตอนที่มันถูกเทซิอุสฆ่าตายในเขาวงกตไงล่ะ ปีศาจไม่มีวันตายหรอกเพอร์ซี่ นายสามารถฆ่ามันได้ แต่มันไม่มีวันตาย ฆ่าตาย แต่ไม่ตาย ขอบใจนะ ที่อธิบายซะเข้าใจเลย พวกมันไม่มีวิญญาณเหมือนกับนายกับฉัน นายสามารถสะกดมันไว้ได้แค่ชั่วเวลาหนึ่ง บางทีถ้าโชคดี ก็อาจจะตลอดชั่วอายุขัยของนาย แต่พวกมันอยู่ในรูปของพลังงานธรรมชาติ ไครอนเรียกมันว่าแม่แบบ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะก่อเกิดขึ้นมาใหม่ ผมนึกถึงคุณนายดอท เธอหมายความว่าถ้าฉันเผลอฆ่ามันด้วยดาบ ฉันหมายถึงเออ ครูสอนคณิตศาสตร์ของนายใช่ไหม ถูกแล้ว มันยังวนเวียนอยู่ข้างนอกนั่นแหละ นายก็แค่ทำให้มันโมโหมากกว่าเดิมเท่านั้นเอง แล้วนี่เธอรู้เรื่องของคุณนายดอทได้ยังไงกัน ก็นายละเมอน่ะสิ นายเกือบจะเรียกชื่อของมันแล้วนะ นายไม่ควรเรียกชื่อของมัน พวกเราจะเรียกมันว่าอมนุษย์ ถ้าหากจำเป็นที่จะต้องพูดถึงจริงๆ มีชื่ออะไรที่ฉันสามารถเรียกได้โดยไม่มีเสียงฟ้าร้องบ้างไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่ากำลังพูดจางี่เง่า แต่ณวินาทีนี้ผมไม่สนใจหรอก ทำไมฉันต้องพักอยู่บ้านพักหมายเลขสิบเอ็ดด้วยล่ะ ทำไมบ้านหลังนั้นคนถึงแออัดนัก มันมีเตียงเหลือตั้งเยอะตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ผมชี้นิ้วไปที่บ้านพักหลังแรกๆ แล้วแอนนาเบธก็หน้าซีด นายเลือกบ้านพักเอาเองตามใจชอบไม่ได้หรอกนะเพอร์ซี่ มันขึ้นอยู่กับว่าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งของนายเป็นใคร เธอจ้องหน้าผมรอให้ผมเข้าใจ แม่ของฉันชื่อแซลลี่แจ็คสัน แม่ทำงานในร้านขายลูกกวาดที่แกรนด์เซ็นทรัล ฉันเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ของนายนะเพอร์ซี่ แต่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันกำลังพูดถึงอีกท่านหนึ่ง พ่อของนายยังไงล่ะ เขาตายไปแล้ว ฉันไม่รู้จักเขา ฉันไม่รู้จักพ่อ แอนนาเบธถอนหายใจ และเห็นได้ชัดว่าเธอเคยพูดเรื่องแบบนี้กับเด็กคนอื่นมาแล้ว พ่อของนายยังไม่ตายนะเพอร์ซี่ เธอเอาอะไรมาพูด หรือว่าเธอรู้จักเขา ไม่หรอก มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว งั้นเธอจะมาทำเป็นรู้ดีได้ไง เพราะฉันรู้จักนายไงล่ะ นายคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่แน่ ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกับเรา เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันสักหน่อย เหรอ เธอเลิกคิ้วขึ้น ฉันพนันได้เลยว่านายคงย้ายโรงเรียนบ่อยๆสินะ ส่วนใหญ่นายคงโดนไล่ออก นี่ทำไมเธอ หมอบอกว่านายเป็นโรคดิสเล็กเซีย บางทีอาจจะเป็นโรคสมาธิสั้นและ hyperactive ด้วยใช่ไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ พอจับมารวมกันแล้วมันยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ เวลาอ่านหนังสือ นายจะรู้สึกเหมือนตัวหนังสือลอยไปลอยมา นั่นเพราะสมองของนายเคยชินกับตัวอักษรกรีกโบราณไงล่ะ ส่วนเรื่องสมาธิสั้น การที่นายกระสับกระส่าย นั่งอยู่กับที่ในห้องเรียนไม่ค่อยได้ นั่นเป็นเพราะสัญชาตญาณในการต่อสู้ของนายน่ะสิ ถ้าในการต่อสู้จริงๆ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้นายรอด ส่วนปัญหาการใส่ใจกับสิ่งรอบข้าง เป็นเพราะนายรับรู้มันมากเกินไป เพอร์ซี่ ไม่ใช่น้อยเกิน ประสาทสัมผัสของนายไว และละเอียดอ่อนกว่ามนุษย์ธรรมดา แน่นอนว่าครูมักจะให้นายนั่งสมาธิ เพราะส่วนใหญ่ครูพวกนั้นเป็นปีศาจน่ะสิ พวกมันไม่อยากให้นายมองตัวตนที่แท้จริงของพวกมันออก เธอพูดเหมือนกับว่าเธอเป็นเหมือนกับฉัน เด็กส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นแบบนั้น ถ้านายไม่ได้เป็นแบบพวกเรา นายจะไม่มีทางรอดพ้นเงื้อมือของมิโนทอร์มาได้หรอกนะ และนายคงจะตายด้วยอาหารเทพกับน้ำทิพย์ไปแล้วด้วยซ้ำ หมายความว่าไง อาหารเทพกับน้ำทิพย์ ก็อาหารกับเครื่องดื่มที่ทำให้นายแข็งแรงขึ้นยังไงล่ะ ของพวกนั้นฆ่าเด็กธรรมดาได้สบายเลย มันจะทำให้เลือดของพวกเขาร้อนเป็นไฟ กระดูกจะแหลกสลายเป็นผุยผง ยอมรับเถอะ นายน่ะเป็นพวก half-blood หรือก็คือเลือดผสมนี่แหละ มีคำถามผุดขึ้นมากมายจนผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี แต่แล้วก็มีเสียงแหบพร่าดังขึ้น ว่าไงเด็กใหม่ ผมมองไปเห็นเด็กผู้หญิงตัวใหญ่จากบ้านพักสีแดง เธอกำลังเดินวางก้ามมาทางพวกเรา พร้อมๆกับเพื่อนผู้หญิงอีกสามคน ซึ่งทุกคนตัวโตและดูโหดร้ายเช่นเดียวกับเธอ แคริส แอนนาเบธถอนหายใจ ทำไมเธอถึงไม่ใช้เวลาว่างไปขัดอาวุธของเธอหรือหอกของเธอซะล่ะ แน่นอนคุณเจ้าหญิง เด็กผู้หญิงตัวโตพูด ฉันจะได้เอามันไปเสียบเธอในคืนวันศุกร์ไงล่ะ ไปซะ แอนนาเบธสบถใส่ เธอไม่มีโอกาสทำแบบนั้นได้แน่ เราจะขยี้พวกเธอให้ละเอียดเลย แคริสพูดเหมือนมั่นใจ แต่ดวงตาของเธอเต้นกระตุก บางทีเธออาจไม่มั่นใจนักก็ได้ ว่าจะทำตามคำขู่ที่เธอพูดไปได้ จากนั้นเธอก็หันมาทางผม ไล่เด็กคนนี้เป็นใครกัน เพอร์ซี่ แจ็กสัน แอนนาเบธพูด นี่คือแคริส ธิดาแห่งแอริส แอริส ที่เป็นเทพแห่งสงครามน่ะเหรอ แล้วนายมีปัญหาหรือไง ไม่นี่ มันแค่อธิบายเรื่องกลิ่นตัวเหม็นๆของเธอได้ก็เท่านั้นแหละ แคริสส่งเสียงคำราม เรามีพิธีรับน้องใหม่นะพริซซี่ เพอร์ซี่ต่างหาก จะอะไรก็ช่าง ฉันจะแสดงให้นายดู แคริส แอนนาเบธพยายามจะห้าม อย่ายุ่งนะ แอนนาเบธเธอดูไม่พอใจ แต่เธอก็ไม่ได้เข้ามายุ่ง และผมเองก็ไม่อยากให้เธอยื่นมือเข้ามาช่วยเช่นกัน ผมเป็นเด็กใหม่ ผมต้องสร้างชื่อเสียงด้วยตัวเอง ผมยื่นเขามิโนทอร์ให้แอนนาเบธตั้งท่าเตรียมต่อสู้ แต่ก่อนที่จะรู้ตัว แคริสก็คว้าคอของผมเอาไว้ และลากผมไปที่ห้องน้ำ ผมเคยมีเรื่องชกต่อยหลายครั้ง แต่เด็กผู้หญิงที่ชื่อแคริสคนนี้ มีมือที่แข็งราวกับเหล็ก เธอลากผมไปที่ห้องน้ำหญิง ผมพยายามที่จะเค้นเรี่ยวแรงแบบตอนที่สู้กับมิโนทอร์ออกมา แต่ก็ทำไม่ได้ อย่างกับว่าเขาจะเป็นหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นแหละ แคริสพูดในขณะที่ลากผมไปยังโถส้วมในห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง มิโนทอร์คงจะแพ้เพราะมัวแต่หัวเราะสินะ ให้หมอนี่ดูเฟอะฟะชะมัด เพื่อนๆของเธอหัวเราะ แอนนาเบธยืนเอามือปิดตาอยู่ตรงมุมห้องน้ำ เธอมองดูผมผ่านร่องนิ้ว แคริสจับผมนั่งคุกเข่าและพยายามกดหัวผมลงไปในโถส้วม ผมได้กลิ่นท่อน้ำที่สนิมเขลอะและกลิ่นของอะไรก็ตามที่ถูกชักโครก ผมพยายามจะเงยหน้าขึ้น มองดูน้ำโสโครก พร้อมกับคิดในใจว่าไม่มีทางที่ผมจะจุ่มหัวลงไปในนั้นเด็ดขาด ทันใดนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ผมรู้สึกหน่วงๆในท้องน้อย แล้วก็ได้ยินเสียงดังกึกก้อง ท่อระบายน้ำสั่นคลืน มือของแคริสที่จิกผมอยู่ก็พลันคลายออกมา น้ำในโถส้วมพุ่งขึ้นเป็นเส้นตรง เฉียดศีรษะของผมไปนิดเดียว วินาทีต่อมาผมก็พบว่าตัวเองกำลังนอนแผ่อยู่บนพื้นห้องน้ำ โดยมีเสียงของแคริสกรีดร้องอยู่ด้านหลัง ผมหันกลับไปเห็นน้ำพุ่งออกมาจากโถส้วมอีกครั้ง มันพุ่งเป็นเส้นตรงไปกระแทกกับหน้าของแคริสเข้าอย่างจัง จนเธอล้มลงกับพื้น สายน้ำฉีดปะทะร่างเธอราวกับมันเป็นน้ำจากสายท่อดับเพลิง มันค่อยๆดันเธอเข้าไปในห้องอาบน้ำ แคริสพยายามดิ้นรน ทั้งหายใจหอบ เพื่อนๆของเธอรีบเข้ามาช่วย แต่แล้วโถส้วมโถอื่นๆก็เกิดระเบิดขึ้นบ้าง น้ำอีกหกสายฉีดพุ่งใส่พวกเธอ จนต้องพากันถอยร่นไปด้านหลัง น้ำในฝักบัวก็ทำงานด้วยเช่นกัน สายน้ำทั้งหมดกระแทกเด็กผู้หญิงในเสื้อลายทหารพรานทุกคนออกไปจากห้องน้ำ พวกเธอหมุนติ้วเหมือนขยะที่ถูกกดลงชักโครก เมื่อทั้งหมดไหลออกไปนอกประตูแล้ว ความรู้สึกหน่วงในท้องน้อยของผมก็ค่อยๆคลายลง แล้วสายน้ำก็หยุดการเคลื่อนไหวในทันที ห้องน้ำมีน้ำเจิงนอง แอนนาเบธเองก็ไม่เว้น เธอตัวเปียกปอนไปหมด แต่ไม่ได้ถูกกระแทกออกจากประตูไป กลับยังยืนอยู่ที่เดิม พร้อมทั้งจ้องมองผมด้วยความตกตะลึง ผมก้มหน้าลงและพบว่าพื้นที่ตรงที่ผมนั่งอยู่นั้น เป็นจุดเดียวในห้องน้ำที่ไม่เปียก น้ำเว้นพื้นที่แห้งไว้เป็นวงกลมรอบตัวผม ผมไม่มีแม้แต่น้ำสักหยดเดียวบนเสื้อผ้า มันแห้งสนิท ผมยืนขึ้น นายทำได้ยังไงกัน แอนนาเบธหันมาพูดกับผม ฉันไม่รู้ ผมตอบ เราสองคนเดินไปที่ประตู ข้างนอกนั่นแคริสกับเพื่อนของเธอกำลังนอนแผ่อยู่บนพื้นโคลน ทุกคนมีกลิ่นเหมือนกับท่อระบายน้ำ มีเด็กชาวค่ายหลายคนยืนมุงดูด้วยสีหน้างงงวย นายตายแน่ ไอเด็กใหม่ นายตายแน่ เธอมองผมด้วยสายตาแห่งความจงเกลียดจงชัง เธออยากกลั้วคอด้วยน้ำโถส้วมอีกรอบหรือไงแคริส หุบปากไว้ดีกว่า เพื่อนๆพยายามยื้อตัวเธอเอาไว้ แล้วทั้งหมดก็ลากเธอกลับไปยังบ้านพักหมายเลขห้า แอนนาเบธจ้องหน้าผม ผมดูไม่ออกว่าเธอกำลังรู้สึกขยะแขยง หรือว่ากำลังโกรธที่ผมทำเธอตัวเปียกปอน เป็นอะไรหรือเปล่า ผมถามเธอ เธอกำลังคิดอะไรอยู่น่ะ ฉันกำลังคิดว่า แอนนาเบธพูด ฉันอยากจะให้นายมาเข้าร่วมทีมของฉันในการแข่งขันชิงธงน่ะสิ
ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และพบกันในตอนต่อไปครับ